สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมณัชระ นันทบุเดชกับรายการลัดเลาะขอบสนามครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับ มาอยู่ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับ มีงาน BangKOK International Auto Salon 2018 ครับ คราวที่แล้วผมพาไป รู้เกี่ยวกับเรื่องที่หลายคนไม่รู้นั่นคือเรื่องของน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกเรื่องของผ้าเบรกเรื่องของน้ำมันเครื่องโอ้เยอะนะ แต่เทปนี้ผมบอกเลยว่าเรื่องของความรู้ก็ยังคงอยู่เช่นเดิม ไปแบบที่เราไม่เคยรู้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะเริ่มต้นกันที่อะไรครับ ไปเลยฮะ นี่มาที่บูธนี้ก่อนเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บูธของเรามีสินค้าอะไรแล้วมันมีความแตกต่างจากการใช้งานปกติยังไงฮะ
ครับบูธของเรานะครับอย่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Smart Washer นะครับ
ครับ
เป็น เครื่องล้างอะไหล่ น้ำมันนะครับ
ครับ
คุณสมบัติของมันก็คือว่าจะแตกต่างจากน้ำมัน solvent ทั่วไปนะครับ ของเราจะเป็นจุลินทรีย์ครับ ไม่มีผลกับสภาพแวดล้อมนะครับ ก็คือจุลินทรีย์ของเราเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ใหม่เรื่อยๆนะครับ
คือมันเป็นถังยาวไปอย่างงี้ถ้าเป็นชาวบ้านปกติก็คือล้างใส่กะละมังว่างั้นเถอะแล้วก็ล้างเสร็จก็เททิ้งเข้าไป
คือน้ำมัน ใช่ถ้าเมื่อสมัยก่อนที่เราอู่ทั่วไปสมัยก่อนก็จะทำแบบเช่นนั้นนะครับ
มันก็จะ สมัยยุคนั้นน่ะ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้ที่ดีขึ้น
โอ้
แล้วก็ปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมกับผู้ใช้งานมากขึ้นนะครับ
กล่าวคือการใช้งานมันต่างยังไงครับพี่ ล้างจากข้างบนลงข้างล่างอย่างเงี้ยเหรอ
ถัง ใช่ คือตัวนี้นะครับจะมีสวิตช์เปิดปิดโดยอัตโนมัตินะครับ
ครับ
แล้วก็น้ำยาของเราเนี่ยจะเป็นพวก จุลินทรีย์คือถังนี้นะครับ
อ๋อครับ
จุลินทรีย์นี่มีหน้าที่ทำปฏิกิริยาคือกินน้ำมันนะครับก็น้ำมัน
กินเลยใช่ไหมครับไม่ได้แบบว่าทำให้แบบ
กินเลยครับ ไม่กินเลยครับกินเลยแล้วก็ทำให้ น้ำมันที่ตกค้างไปเนี่ยสามารถใช้เป็นน้ำยาที่ว่าเอากลับคืนมาใช้ใหม่ได้
อ๋อ
นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเททิ้ง หรือว่าเอาไปทิ้งในท่ออะไรเลยนะครับ แค่ว่าเราเปลี่ยนแค่แผ่นกรองอยู่ด้านบนเนี่ยครับ
ครับ
แผ่นนี้
ก็จะมีแผ่นกรองออกมาว่างั้นเถอะพอกรองเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นของที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ซึ่งเราจะเก็บสต็อกไว้อยู่ข้างล่าง
ก็ใช้ได้แล้ว ใช่ ใช่ครับ
แล้วมันก็จะถูกดูดกลับมาใช้งานใหม่ตรงนี้
ใช่ครับ ได้ครับ
อ๋อ
ครับ
ช่วยเรื่องของตอนนี้เขากำลังรณรงค์กันมาก
เพื่อสิ่งแวดล้อม
เรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วผมสำคัญ
แล้วก็ผู้ใช้งานแล้วก็อันเนี้ยมันมีเยอะคือมันไม่ติดไฟตัวน้ำยามันไม่ติดไฟ
ถึงแม้มันจะกินน้ำมัน
ใช่แต่มันไม่ติดไฟ
งั้นแสดงว่าถ้าสมมติผมเอาน้ำมันมาน้ำมันเครื่องมาปุ๊บเนี่ยถ้าเอาไฟจุดจริงมันติดนะแต่ถ้าเอาตัวนี้ฉีดปุ๊บเนี่ย
ฉีดที่น้ำยาเราไม่ติด
อ๋อ โอเคได้ความรู้เพิ่มที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงรณรงค์นะครับแล้วถ้าอู่ไหนสนใจผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญผมว่าประหยัดทั้งคนที่เป็นเจ้าของอู่ด้วยนะเพราะว่ามันสามารถกลับมาใช้งานได้ด้วย
ครับ ใช่แล้วก็ ครับแล้วก็ปลอดภัยกับผู้ใช้งานด้วยที่สำคัญนะครับแล้ว
ครับ ผมเห็นตรงนู้นครับ
ก็ยังมีพวกสินค้าของแบรนด์ CRC นะครับ
ผมอยากรู้ผมเข้าไปใกล้ๆก่อนผมอยากรู้เฉยๆว่ามันแตกต่างกันยังไงทำไมแต่ละอันแต่ละเจ้านั้น ของเราแตกต่างของคนอื่นยังไงครับ
จะเป็นของอเมริกานะครับ
ครับ
นำเข้ามาก็จะมีพวกล้าง ตัวเซนเซอร์ Mass Air 4เนี่ยครับ
ไอตัวที่ว่าดูดอากาศว่างั้นเถอะ
ตัวเนี้ย Air 4เนี่ยมันเวลาเราสตาร์ทเครื่องไปบ่อยๆ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวเช็คเซนเซอร์นะครับซึ่งมันเวลาใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยตัวเซนเซอร์เนี่ยก็จะสกปรกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้างตัวเซนเซอร์ซึ่งปกติบ้านเราอ่ะสมัยก่อนอ่ะจะใช้พวกน้ำมันก๊าซ
ใช่ใช่ใช่น้ำมันก๊าซ
ล้างซึ่งมันจะกัดพวกพลาสติกแล้วก็ทำให้เสียหายนะครับแต่ตัวนี้เขาผลิตมาเพื่อตรงนี้โดยเฉพาะแล้วจะไม่กัดพลาสติก
อากาศอยู่แล้วครับ
นะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปต่อฮะเดี๋ยวเราไปต่อเรื่องของความรู้ที่เรียกว่าหลายคนคงสงสัยเอ๊ะทำไมมันเป็นแฟชั่นหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเรื่องของ
ครับสวัสดีครับ
อะไรอะความสวยงามอย่างเดียวหรือเรื่องของความปลอดภัยเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง บูธนี้เป็นบูธเกี่ยวกับอะไรแล้วผมเห็นเอ๊ะนี่มันสไตล์พี่เลยนะโกคาร์ทเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับครับ ก็ ถ้าเวลาเล่นกีฬานะครับ ทุกคนก็ไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรก็ต้องมี protection นะครับ อย่างฟุตบอลก็มีสตั๊ด ถูกไหมฮะ อย่างแข่งรถเนี่ยก็ต้องมีหมวกกันน็อก มี รองเท้า มีถุงมือนะครับ เพื่อความปลอดภัย
มันแตกต่างกับถุงมือปกติยังไงถุงมือขับรถอันนี้เอ๊ะอันนี้มันก็เหมือนกันนี่นะถุงมือผ้ามันก็จริงน่าจะใช้แทนกันได้แต่พอถึงเวลาจริงแล้วมัน
ครับ มันไม่เหมือนกัน
ไม่ได้
ใช่มันไม่เหมือนกันนะครับหนึ่งเลยเนี่ยถุงมือเนี่ยจะมี
เพราะ
grip อยู่นะครับ จะมีเหมือนกับว่าเป็นแถบยาง
อ๋อ
หรือว่าเป็นหนังนะครับ ซึ่งอย่างโกคาร์ทเนี่ยคนขับรถเป็นไม่เป็นเนี่ยเอาถุงมือดูรู้เลยครับเป็นไม่เป็น
เพราะ
ตรงนี้จะมียางพลาสติกอยู่นะครับ
ครับ
ซึ่งพอถ้าขับไม่เป็นเนี่ยคือคนขับจะชอบกระชากยางมันจะหลุดออกจากถุงมือแล้วจะบอกว่าเอ้ยอันนี้ไม่ทนซึ่งจริงๆไม่ใช่ลักษณะการใช้งานผิด ขับโกคาร์ทเนี่ยต้องค่อยๆขับค่อยๆดึงพวงมาลัยไม่ใช่ขับรถ drift ดึงขึ้นดึงลงไม่ได้สาวใช่ครับครับ
ไม่ได้สาวไปเร็วๆงั้นเรามาที่ชุดอันนี้บ้างพี่เรื่องโกคาร์ทอันนี้มันคือชุดเด็กที่เอาไว้ใช้ขี่โกคาร์ทถูกต้องไหมครับ
ตัวใช่ครับผมถูกต้องครับครับ
มันเป็นผ้าอะไรผมเห็นมันดูมัน
อย่างรถใหญ่อะนะครับอย่างรถยนต์เราเรียกอย่างนี้แล้วกันรถยนต์เนี่ยผ้าเนี่ยจะมีชุบน้ำยาทนไฟอยู่
ครับ
ถูกไหมแต่โกคาร์ทเนี่ยมันไม่ได้ไฟไหม้เพราะว่ารถ เก้าอี้รถกับตัวคนเนี่ยไม่ได้ผูกติดกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผ้าตรงนี้จะเป็นผ้าที่เหมือนกับช่วยในเรื่องของ การเสียดสี เพราะว่าบางทีขับถ้ามีอุบัติเหตุเนี่ยตัวคนเนี่ยจะกระเด็นออกนอกรถ
ครับ
นะครับ ตัวผ้าเนี่ยก็จะทอละเอียดอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเป็นผ้าของรถยนต์เนี่ยจะเป็นรูปแบบหนึ่งคือเป็นผ้าทนไฟ ซึ่งอาจจะมีทั้งหนาทั้งบางก็อยู่ที่ออกแบบ แล้วก็ความแพงด้วย
แล้วความจำเป็นของการใส่
balaclava นะครับ
ใช่
balaclava นะครับเอาง่ายๆครับผมว่าส่วนหนึ่งเลยคือเรื่องของกลิ่น
กินในหมวกกันน็อก
ในหมวกกันน็อกนะครับไอ้เจ้าเนี่ยช่วยได้เพราะเราไม่สามารถถอดหมวกกันน็อกเนี่ยเอาไปซักได้บ่อยๆ
ครับ
ผมว่าส่วนตัวคือ balaclava คือช่วยเรื่องนี้เป็นหลักนะครับครับผม
ครับ โอเคผมเห็นฝั่งนู้นมีหลายอย่างพี่ฟุกพาผมไปแนะนำหน่อยมันมีอะไรบ้างครับพี่
เดี๋ยวจะพาไปเจอน้องหนึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ
สวัสดีครับ
ของสินค้าเรื่องของ protection นะครับ
เว็บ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  อ๋อนี่ของรถยนต์
รถยนต์
ใช่ไหม
นะครับ เดี๋ยวพาไปชม แล้วก็แนะนำน้องหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นคนดูแลที่นี่นะฮะ
ครับ ทำไมเขาต้องรัด belt กันแบบหนาตักขนาดนี้พี่
belt ใช่ไหมครับ
ใช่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 ทำไมเราแบบใส่ belt ปกติเหมือนแบบที่เรารัดแฟบมาอย่างงี้ไม่ได้เหรอทำไมต้องมี5จุดงี้กี่จุดเนี่ย
ทำไมต้องมี 5 จุดนะครับหนึ่งเลยนะครับ belt เนี่ยถ้าสมมติเรารัดแค่จุดเดียวเนี่ยเวลารถเทโค้งตัวเราเนี่ยจะเบี่ยงตาม ให้ออกจากว่าง่ายแต่ตัวเราจะออกจากเบาะเพราะฉะนั้นการควบคุมรถเนี่ยจะแย่ลง
อ่า ครับ
นะครับตัว belt ตัวเนี้ยหนึ่งเลยคือทำให้ตัวคนขับ driver เนี่ยติดอยู่กับเบาะให้ได้เยอะที่สุดนะครับอีกอย่างหนึ่งคือเวลาประสบอุบัติเหตุเนี่ยถ้าตัวเราเนี่ยเหมือน ประงกหน้าประงกหลังเลยตะแคงข้างได้เยอะๆเนี่ย หัวหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะมากระแทกเราได้
ครับ
นะครับอันนี้คือเรื่องของ
อ๋อ
belt เป็นหลัก
มาต่อดีกว่าต่อดีกว่ารองเท้ารองเท้า
ครับรองเท้าก็สำคัญ
รองเท้ารู้ว่ารองเท้าโกคาร์ทกับรองเท้ารถแข่งปกติก็ไม่เหมือนกันเหรอหรือว่าเหมือนกัน
ไม่เหมือน ไม่เหมือนครับไม่เหมือนจริงๆต้องบอกว่าโกคาร์ทเนี่ย ข้อสำคัญของเขาคือช่วงข้อเท้า
ครับ
นะครับแต่ของรถยนต์เนี่ยช่วงนี้จะมีช่วงหัวขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าเวลารถชน มันถูกหนีบ
อื
นะครับเพราะฉะนั้นหัวเนี่ยต้องมี
ม
protection แต่โกคาร์ทช่วงนี้จะฟรี นะครับแต่ช่วงนี้จะหนาแน่นนะครับช่วงข้อเท้า
ในมีตัวอย่างไหมพี่สมมติว่าเนี่ยอันนี้พี่ว่าน่าเป็นของอะไรโกคาร์ทเหรอ
เป็นหลัก อันนี้น่าจะเป็นรถใหญ่ครับเพราะหัวแข็ง
อ๋อหัวแข
อันนี้หัว็แข็งแล้วก็มีข้อ
ง อ๋อง่ายคือเราจับตรงนี้เหอะว่าเงี้ยอ๋อถ้าหัวมันแข็งแข็งตรงเนี้ย
ใช่ใช่ ใช่ ครับแล้วก็ข้อก็ต้องแข็งเหมือนกันนะครับหัวกับข้อแข็งนะครับแต่โกคาร์ทเนี่ยแข็งแค่ตรงข้อ
อ๋อ ครับ
ตรงหัวเนี่ยฟรีอยู่นะฮะครับผม
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ครับ
นี่มีอะไรเล่นอีกเอาถุงมือถุงมือถุงมือ
มีอะไรอีก ถุงมือ อันนี้นะครับเป็นถุงมือ อันเนี้ยผมว่าคือมันอยู่ที่การออกแบบนะครับ อันนี้คือเหมือนเป็นยางเหมือนที่ผมบอกนะครับถ้าขับไม่ดีเนี่ยมันจะเริ่มหลุด
อ่า ครับ
มันจะเริ่มหลุดจริงๆเขาจะดูจากฝีเขาเรียกว่าฝีมือ
อืม
<laughs> ผมเรียกว่าฝีมือแล้วกันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะผมเองอะถุงมืออันแรกอะหลุดหมดเลย มือไม่ดีเลยมันห่วยสรุปคือไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่เป็นครูสอน อ๋อไม่ใช่หรอกคือคุณขับไม่เป็นคุณไปชากพวงมาลัยกระชากพวงมาลัย
คือจริงโกคาร์ทแล้วรถยนต์น่ะรถยนต์รถใหญ่ล่ะ
รถใหญ่ จริงๆผมว่าลักษณะการขับขี่ไม่เหมือนกันนะครับก็ตัวพวกนี้ก็จะ คล้ายๆกัน อ่าฮะ แต่เอาง่ายว่าต้อง grip เราต้องแน่น นะครับเวลาขับนะครับ ครับ
อ่ะโอเคมาต่อดีกว่าพี่ฟุกมีอะไรบ้างผมเห็นชุดเต็มเลยพี่ฟุกมาอยากคุยเรื่องชุดจังเลย
ครับผมเดี๋ยวส่งให้น้องหนึ่งผู้เชี่ยวชาญต่อเลยนะครับ
งั้นผมขออนุญาตทิ้งพี่เลยนะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณครับพี่ฟุกครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเมื่อกี้พี่ฟุกบอกแล้วว่าถ้าจะคุยเรื่องชุดให้มาคุยกับพี่ผมถามก่อนชุดเนี่ยมันมีกี่ประเภทกี่แบบครับ
ตอนนี้ชุดเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็น2ประเภทนะครับสำหรับรถยนต์ที่มีมาตรฐาน FIA รับรอง แล้วก็ชุดโกคาร์ท สิ่งที่ต่างกันคือเรื่องของตัวผ้า ชุดโกคาร์ทจะไม่กันไฟจะไม่ใช่ผ้า Nomex
ครับ
Nomex คือผ้ากันไฟ แบบนี้คือผ้ากันไฟ
หยิบดูได้ไหมฮะ
ได้ครับผมอย่าง
เราเปิดข้างในนี่คือมันจะเห็นเลยครับว่ามันเป็นกันไฟ
มันเป็นผ้า Nomex เป็นใยผ้า Nomex ครับ Nomex ตัวนี้เนี่ยในวงการของดับเพลิงก็จะใช้กันเป็นผ้า Nomex ซึ่งในรถยนต์ก็ใช้กันเพราะว่ามันมีความเสี่ยงในเรื่องเหตุไฟไหม้
ครับ
แล้วบางทีตัวเราติดอยู่ในรถเงี้ยชุดพวกนี้เนี่ยสามารถกันไฟได้ ในระดับ 20-25 วินาที
โอ้ก็นานอยู่นะงานที่ว่าจะเอาตัวเองออกจากรถให้ได้อะ
ต้องในระยะเวลาขนาดนี้เนี่ยมันเป็นการทดสอบกันแล้วว่า ช่วงระยะเวลาแค่นี้ มันทำให้ตัวเองสามารถกลับมาได้ออกจากรถได้ด้วยความปลอดภัยแล้วไม่คือเราไม่ได้แช่อยู่ในรถถึงแบบ30 วิหรือนาทีหรอกนะเพราะว่า
ใช่
Oh yeah.
ก่อนที่ถึงขั้นเวลาขนาดนั้นเนี่ยทีม safety ทีม marshal ก็จะถึงตัวเราก่อน
ถึงตัวแล้วแล้วชุดโกคาร์ทล่ะครับอันนี้คือชุดรถยนต์
นี่เป็นชุดรถยนต์นะครับชุดโกคาร์ทเนี่ยเห็นไหมครับเวลาจับเนื้อผ้าแล้วสิ่งที่ต่างกันคือ มันจะไม่เหมือนกับชุด FIA เลย
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลย
ผ้าที่เป็นชุดซับในตัวข้างในเองก็ดีเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆเป็นผ้าขนหนูละเอียดละเอียด
ครับ และอันนี้คือไว้กันเพื่อ
ชุด มันไม่ได้กันอะไรครับก็จริงๆมันทำให้
เสียดสี
เรารู้สึกใส่สบายมากกว่าหมายถึงว่ามันมีความนุ่มของตัวผ้าแล้วก็ ที่สิ่งที่มันหนาเพราะว่ามันช่วยต้องการ safety เวลารถตะแคงตีลังกาคว่ำหรือถูไปกับถนนถูไปกับ track อะไรเงี้ย
ก็คือความแตกต่างคือที่มันต้องหนากว่าเพราะว่าตัวคนเนี่ยออกอยู่บริเวณนอกรถไม่ได้มี safety
มันก็ยังช่วย โกคาร์ทก็คือถูกไหมนั่งเดี่ยวๆเลยอยู่ไม่มี
ใช่
cockpit ไม่มีอะไรเลยมันก็จะมี
อ๋อ
ความเสี่ยงมากกว่ารถยนต์ในจุดนี้นะครับแต่เรื่องไฟไหม้เขาไม่ได้คำนึงถึงตรงนั้นละ
ครับ ครับ
เพราะถ้าเกิดไฟไหม้ปุ๊บลุกออกจากรถมันก็ทันทีเลยครับ
มัน มาที่เรื่องอีกอันหนึ่งหมวกกันน็อก ทำไมหมวกกันน็อกอันนี้ขออนุญาตแบบนี้ก็มีนะพี่ถือก่อนแป๊บนึงนะ ปึ๊บ แบบนี้ก็มีมันต่างกันยังไงนี่มันปิดตรงคางเลยอันนี้มันเปิดคาง
มันก็เรียกเป็นหมวกกันน็อก เรียกว่า ได้รับมาตรฐาน FIA Snell เหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันครับ แต่เพียงแค่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าก็เป็น full face ก็เต็มหน้าเต็มใบอะไรก็ว่าไป รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Open Face ถามว่าความแตกต่างมันคืออะไรเหรอความแตกต่างมันก็คือว่า ตัวเนี้ยนักแข่งเนี่ยเวลาใส่แล้วเขาจะค่อนข้างรู้สึกสบายกว่าอยู่แล้ว ด้วยการดีไซน์ของมันเป็นแบบนี้นะที่แบบเอ้ยหายใจได้สะดวกอากาศแบบวิ่งปะทะหน้าได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็สะดวกกว่า มันก็ปลอดภัยแหละในระดับหนึ่งเลย คือ แบบนี้ไม่สมควรไม่เหมาะกับการไปขี่มอเตอร์ไซค์แหละ
ไม่เหมาะ
ถูกต้องแล้วมันก็ เรียกอะไร แข็งแรงเหมือนกัน คือกว่าจะได้หมวกกันน็อกลักษณะแบบนี้ขึ้นมาใบหนึ่งเนี่ยในการทดสอบการลงทุนในการทดสอบเนี่ยระดับร้อยล้านพันล้าน
ใช่ครับแต่ผมสงสัยอะพี่ว่าอันนั้นมี shield อันนี้มี shield อันนั้นไม่มี shield แล้วเวลาอยู่ในรถเนี่ย มันโห แล้วแต่ผมเห็นหลายคนก็เลือกที่จะใส่ full face มากกว่าอีก
ส่วนใหญ่เขาก็มันเอาพูดตามตรงว่าถ้า full face มันก็ปลอดภัยมากขึ้นไปอีก สมมติอันนี้ ในระดับความปลอดภัยเราตีเป็นให้8อันนี้ให้10อะไรเงี้ย มันก็จะมากกว่าตรงนั้น
แต่วิสัยทัศน์เขาก็จะแคบกว่ามอไซค์นะ
แคบกว่า
มอไซค์คือจะแบบ
คือ
กว้าง
นี้มันสามารถ shield ของรถยนต์เนี่ยมัน ถูกออกแบบมาเพื่อให้ล็อกโฟกัส ล็อกโฟกัสของ การขับ ทำไมต้องล็อกโฟกัสเพราะว่ามันต้องใช้สมาธิ อย่างสูงนะเวลา
เวลาขับไปปุ๊บพริตตี้อยู่ข้างๆ เมียมาดูด้วยอะไรเงี้ยอุ้ยคือต้องล็อกไว้เลยไม่งั้น
เราวิ่ง
โฟกัสเสีย
ถูกต้องเราวิ่งไปแล้วเกิด shield มันกว้าง นักแข่งมืออาชีพจริงๆเขาจะมีสัมผัสแบบนี้ คือเขาจะแบบมุ่งมั่นแล้วเหมือนว่าโฟกัสกับการแข่งขัน แล้วก็พยายามเห็นอะไรที่น้อยลง
ครับ
เห็นอะไรที่มันจำเป็นนะ
ถ้าเราพูดถึงก็นึกถึงม้าแล้วกัน ที่ถูกตีกรอบลูกตาไว้ แต่ถ้าเป็นม้าแข่งบางทีโดนปิดตาเลยนะ แล้วให้บังคับตามที่คนขี่บังคับ
นะครับเพราะว่าเหมือนกับมันช่วยในเรื่องของสติสมาธิด้วยเวลาการขับรถ
เข้าใจ
ที่ไม่ต้องแบบไปพะวงอย่างอื่น ไม่ต้องเห็นอะไรที่มันส่งผลกับ สมาธิอะไรเงี้ย
เข้าใจละโอเค ได้ความรู้เยอะนะฮะ เมื่อกี้ตรงนู้นก็ได้หลายอย่างเลย วันนี้เรียกว่าละเอียดยิบหมดเวลาเลย เรียกว่า ทีมงานของเราบอกหมดเวลาแล้วแล้วก็ได้ความรู้ครบจริงๆ วันนี้ขอบคุณพี่หนึ่งมากนะครับ ขอบพระคุณครับ วันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของรถ เรื่องราวของอุปกรณ์การแต่งตัวว่าแต่ละอย่างนั้นมันมีความจำเป็นอย่างไร เดี๋ยวเบรกหน้าครับ เอ้ยไม่ใช่สิ เดี๋ยวคราวหน้าดีกว่า ผมจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเรื่องราวของรถแต่งกันต่อครับ กับงาน BangKOK International Auto Salon ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ